ไปค่ะ เพิ่นว่ามีรอยพญานาคอยู่ข้างล่าง เราสิพาไปเบิ่งรอยพญานาคนำกัน 168 แพลทินัมนะคะ เพิ่นว่ามื้อฝนตกแห้งๆ น้ำท่วมข้างหลัง อาจสิเป็นงูใหญ่ หรือว่าสิเป็นตัวเงินตัวทอง สิพาไปเบิ่ง อยู่ไสน้อบัดนี้ ลัดไปทางนี้ ได้บ่น้อ โอ้ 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 สต็อปก่อน
ข่อยเลยว่า ไอ้ปู่คือนั่นมากเนี่ย นี่ หมู่บ้านหม่องนี้หมู่ข่อยบ่เห็นเด้ หม่องนี้หมู่ข่อยบ่เห็น หมู่บ้านนี่ นี่ ซุมนี้หมู่ข่อยสิบ่เห็นนี่ นี่เพิ่นนำหา อันนี้เห็น
เออ แต่ว่าอันนี้เหมือนรอยเกิบอันที่แรกๆ แต่ว่าอันนี้ตาสวยให้เราให้เบิ่ง
เนี่ย มันสิรอยเกิบจังได๋ เจ้าก็เบิ่งนี่นะ
เบิ่งผ่านโทรศัพท์ยายไปก่อน ตาสวยให้เบิ่งรูปนี่ล่ะเมื่อกี้
เขาทางข้างแหมหญิง ทางข้างแหม มันบ่แม่นท้องเนาะ ข้างแหม จะเบิ่งฮอยตีนรถน่ะ นั่น
อันนี้ฮอยตีนบ่
ฮอยตีนนี่นี่ เนี่ย
มันอาจสิบ่แม่นพญานาคก็ได้ดอก อาจสิเป็นพวกอันปลาใหญ่งูใหญ่
มาแต่ไสล่ะนาง
มาแต่พุ้นแล้ว น้องข้างล่างพุ้นแล้ว
เว้ย น้องข้างล่างจังได๋
สิบืนขึ้นมาได้บ่ติ
เออ สิมาเข้าปล่องได้บ่นี่ บอกแล้วผมชื่นขอลูกผมมายามใดผมเบิ่ง เขาเบิ่ง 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 เขาเบิ่ง
อุ๊ย อุ๊ย
หมู่บ้านนางขึ้นคัก หมู่บ้าน
สื่อสั่งได้
เฮ้ย พุ่นน่ะ
เออ แม่นบ่ แม่นบ่
เออ แม่นแต่เด้อพวกนี้พุ่นน่ะ
ปัดโธ่
พุ่นน่ะ เบิ่งแล้วขึ้นจนมา
สมพ่อแม่นแล้วพามา แหลกบัดสิมาผู้เดียว
หัว ขนคิงหัวของฮอนลูกพุ่น พุ่นบ่พุ่นน่ะ
เห็นพากันเห็นมื้อใดนี่
เห็นหมู่บ้านนี่บ่าย 2 บ่าย 3
มื้อวานนี่ฝนตก ฝนตกแฮงนะ มื้อวานนี่ก็ฝนตก
ฝนตกตั้งแต่มื้อ
มื้อก่อน
มื้อรอบก่อนฝนตกมันท่วมนี่เจ้าเห็นบ่
บ่ได้ลงมาจักเทื่อ
เจ้าเบิ่ง เพิ่นยังช่วยเราขี่รถซุมื้อ เรามารถซุมื้อ เราเลยมาเห็นหมู่บ้าน
อยู่พุ่นบ่
นี่ นี่
โอ้ลงทางลงนี่นึกว่ามันอยู่พุ่น นึกว่าอยู่ตรงเทพเจ้า
ห้อยรถผู้ใดมากกับว่าห้อยรถบ่แม่นห้อยหยัง ห้อยเราเล่นเป็นบวกเป็นเมิดเลยจริงๆห้อยเราเล่นบวกน้ำลึกๆแล้วก็ไปเล่นเด้
อืม บ่ได้พ้อฝนโดน
ห้อยนี่ก็แม่นนี่ผู้ใดบ่เชื่อก็ซ่างห้อยนี่ก็แม่น
ไหน
อยู่ทางขาวๆนี่ถึงทางนี่วันไปนี่ทางนี่มาเบิ่ง บ่ให้เกียมไอ้ปูขึ้นนั่นมาแท้ให้เกียมไปเบิ่งไปเกียมไปเบิ่งนำแม่ดิ เกียมมันต้องหัวขวนข่อยล่ะ เกียมมันหัวขวนข่อย จะเห็นบ่ใช่ป่ะ
ซื่อๆครับว่าซั่น
จะเห็นไหมนี่เดี๋ยวไปตะผีปู ผู้ใดก็ว่าเอ้ามันสิไปจังซี่นั่นห้อยตีนเจ้าเหยียบไปแม่นหมดเลยน่ะ
เอ้า
ยังสิเป็นซั่นโอ้ เห็นไหม นั่นน่ะปูเจ้าเบิ่งพุ่นมันสิแม่นหยังหั่นน่ะเจ้าว่าน่ะ
โตอีหยังขึ้นมา
จักแล้ว
คล้ายๆเอาอันอีหยังมาจ้ำจ้ำจ้ำไว้
มันคล้ายแต่มันบ่แม่น เขาเจ้าเอาหยังลูบเบิดแล้วบ่ออกนี่เห็นบ่มาปูเห็นบ่นี่นี่น้ำแห้งขึ้นมาเห็นบ่ปูนี่เป็นห้อยฟอดขึ้นมาเจ้าเห็นบ่นี่
อืม
เนี่ย เลี้ยงอันนั้นรถจังไดมันสิไปเฮ็ดได้หยังเจ้าว่าหรอ
ว่าลอง
รถยังสิไปเฮ็ดได้หยังขอถามแหน่ เมื่อวานบ่เห็นเด้นี่ห้อยทุกมื้อนี่บ่เห็นเด้นี่
อ๋อมันอยู่ใต้น้ำก็มีตัวนี่
เห็นบ่ในน้ำนี่
อ๋อมันขึ้นตามห้วยน้ำเลยเด้อนี่ นี่ทำนี่เด้
อันนี้ทางตีนเจ้าเห็นบ่น่ะแม่นหมดเด้หั่นน่ะแม่นหมดเด้หั่นน่ะ มันมีเท่านี้เด้เจ้าเห็นบ่น่ะ ปูเจ้าเห็นบ่หั่นแม่นหมดเด้พุ่น เนี่ยเป็นห้อยเป็นห้อยเป็นคือจังอันเป็นคือดอกบัวเฮานี่แหม มันนี่มีไงนั่นมากแล้วมุข่อยว่าบ่แม่นมันบ่แม่นแผงทองแล้วมันสิเป็นแล้วเล่นน่ะนะแบบว่าเล่นปีนไปปีนมาสิเป็นแผงข้างข้างหลังข้างหยังจังซั่นแหมเบิ่ง แล้วเบิ่งดิมันนี่ว่าข่อยย่างเบิ่งเบิดมาเบิ่งมันนี่มาตรงตัวเลขจะมาเบิ่ง
ห้อยไปทางไหนบัดนี้ห้อยออก
มันเพราะว่าเรากลับเล่นนี่มันบ่เห็นทางออกบ่ค่อยหาทางออกอยู่กลับเล่นนี่ เล่นเราจะไปทางเก่านี่ล่ะ
ถูก็บ่ออก
ถูก็บอกนี่เจะเห็นบ่นี่มันจะเป็นห้อยอย่างนี้เอาเนี่ยเอาแต่ว่าที่ห้อย
อันหม้องนี้ห้อยรถแต่ว่าหม้องกลมๆนี่ก็บ่รู้ห้อยหยัง
นี่ล่ะห้อยกลมๆนี่นี่ห้อยรถนี่มันเป็นห้อยรถอยู่ผู้ใดก็ว่า
ห้อยรถเป็นห้อยยาว
ห้อยรถก็เป็นห้อยรถนี่พวกผู้เฒ่านี่มาเห็นสดๆใหม่ๆเลยนี่พวก ผมว่านี่มาบ่มีเด้
อืม
นี่บ่มีมาเลยเลยมาเพาะใบพะพอมื้อเช้า
คล้ายๆมาแต่ผีเด้ผีขึ้นผี
ขึ้นพี่เมดน้ำขึ้นน้ำมันท่วมพี่แม่บ่ลง
เอาน้ำท่วมขึ้นหมดเลย
เมื่อนั้นน้ำสิท่วมขึ้นฮอดพี่กำแพงเฮาพี่แม่ขึ้นฟุตบาทเฮาพี่แม่น้ำแม่ แล้วเรามาเล่นน้ำนี่แม่จะมาเบิ่งนี่ข่อยย่างมาเมื่อวานข่อยย่างอ้อมเบิดมานี่แม่ จะมาเบิ่งเนี่ย นี่ นี่
อันนี้ห้อยรองเหมือนห้อยรองเท้าบูทเลยนี่
ข่อยมาเห็นมื้อเช้า แต่ว่าบ่แม่น หมู่ข่อยถูตลอดเสียข่อยนี่หมู่ข่อยถูตลอดบ่มีห้อยจังซี่จักเที่ยเนี่ยจะมาเบิ่งนี่ จะเห็นคือโตคือหมู่ข่อยบ่นี่
อืม
เห็นตัวเลขคือหมู่ข่อยบ่เนี่ย นี่
บ่ทันเห็นตัวเลข
หกตัว มองเกิ้งอยู่นี่
หกตัวกับเบอร์รองเท้าแล้ว
เบอร์บ่แม่นดอกเบอร์รองเท้าจะเบิ่งดูนั่นเบอร์รองเท้าหามนั่นเป็นสั้น รองเท้าอีหยังบ่มีผู้ใดมาใส่ดอกรองเท้าอันนี้
เหมือนรองเท้าบูทอะ
โอ้ยบ่มีดอก
รองเท้าบูทผู้ใดที่ย่างเหยียบสีมา
บ่แล้วจะมีแต่บ่คอยละยางอยู่นี่
มีไผใส่รองเท้าบูทมีไผเข้ามาบ่นี่ยามมื้อคืนยามมื้อแลง
บ่มี ไผสิมาก็มีไอ้เคผู้เดียว หลังจากนั้นมามันสิมีผู้ใดบ่ค่อยถูมาตลอด
โอ้มื้อวานนี่ว่าสิว่าใส่มันอั่นใส่รองเท้ามาแล่นแต่ว่าบ่ได้แล่น บ่ได้แล่น
เนี่ย นี่หมู่บ้านนี่ก็บ่มีบ่ค่อยย่างอ้อมหมดแล้วเนี่ยมองเจ้าเหยียบนี่เห็นบ่
มันเหมื อนห้อยรองเท้ามายืนอยู่สิ
จะเบิ่ง สีบ่คือกันนี่จะเบิ่ง บ่คือกันบ่มีเลยห้อยนี่บ่มีเลยหมู่บ้านนี่บ่มีห้อยแล้วหมู่นี่ก็บ่มีข่อยเบิ่งหมดบ่ข่อยเบิ่งหมดบ่มี หมกห้อยห้อยกลุ่มนี่ก็บ่มี
เหมือนห้อยรถไปเหยียบสีมาสีอยู่ทางใดบัดนี้คือเป็นห้อยแต่ส่ำหม้องนี้
แล้ว นี่เด้คันว่ารถเหยียบสีมันคือเป็นจังซี่เอาบุ ผู้ใดก็ว่าบ่แม่นห้อยรถ บ่แม่นผู้ใดก็ว่าบ่แม่น
แต่ว่าหม้องนี้น่ะชัด แต่รอแม่ต้องรอเบิ่งหม้องน้ำมันแห้งนี่
ก็รอเบิ่งแหล้วคันฝนบ่ตกมื้อแลงมื้ออื่นเช้านี่ขึ้นรถ
เนาะ
เออ
มาฮอดพี่
เออ
ลองเบิ่งมุมกว้างๆนี่
เออ แม่นเหมือนจังว่าเล่นจังว่าหม้องนั้นแล้วสิเล่นนั่นน่ะแล้วเล่นแล้วเอาขึ้นจังซี้ ทั้งข้างปีกค่ะ
ทางพุ่นไปเบิ่งเบิดไป
ไปเบิ่งหมดแล้ว
มีบ่มีมาแต่ทางพุ่นบ่
นั่นข่อยเห็นอยู่หั่นอยู่บวกนั่น
อยู่บวกนั่นก็มีอีก
บวกนั่นก็เป็นห้อยจังซี่ล่ะนี่สิเป็นห้อยกลมจังซี่ล่ะสิเป็นห้อยกลม สิเป็นห้อยกลมแต่ว่าเป็นห้อยขาวเด้เบิ่ง
นะนั่นนะเห็นไหม
สิบ่ เห็นว่าน่ะนั่น เห็นบ่คันว่าห้อยรถบ่แม่นเด้นั่นห้อยรถก็เป็นห้อยรถอยู่น่ะ
นะ มาแต่ทางพี่แล้วต้องรอเบิ่งตอนมันแห้งว่าสิมีมาทางพี่อีกบ่
มาทางนี้ล่ะมาทางนี้ล่ะวันนี้นะนี่อยู่บวกน้ำนี่ก็มีเด้เบิ่งห้อยน่ะ อยู่บวกน้ำนี่เป็นห้อยกลมๆคันว่ารถฟรีบ่แม่นดอกพ่อใหญ่นั่นแล้วมาเบิ่งมื้อเช้าแล้วก็ว่ารถฟรีน่ะก็บ่แม่นห้อยรถน่ะมันก็เป็นห้อยรถอยู่น่ะเห็นบ่เขาเลยว่าเนี่ยเห็นบ่
เอ้า ห้อยรถผู้ใดสิมาขี่ลงน้ำวะ
ข่อยก็วางซั่นล่ะบ่ข่อยมาเห็นมื้อแรกน่ะจะเบิ่งดูจะว่าร่องรถนี่มันร่องรถอิหยังเป็นร่องจังซี่หรอ เบิ่งเด้อ ข่อยเอิ้นไอ้น้องมาเบิ่งนี่จะเบิ่งดูพี่
โอ้เปลี่ยนยางใหม่บ่นี่
คือเขาเปลี่ยนดอกยางไหมเขาว่าสิ
เขาเปลี่ยนยางใหม่หั่นล่ะ
มาฮอดนี่สิเป็นกลม กลมแล้วก็เป็น
เขาเจ้ามาจอดล้างรถหรือเปล่า
บ่มีผู้ใดเข้ามาหลังจากตำรวจซุ่มตำรวจแล้วบ่มีผู้ใดเข้ามาตอนตำรวจเข้ามาน่ะน้ำบ่มีอยู่
ห้อยยางรถ ห้อยยางรถ
อันนี้ห้อยยางรถ ห้อยยางรถอยู่ซุ่มนี่แต่ว่าอันบ่แม่นห้อยยางรถน่ะหมู่บ้านตุข่อยมาเห็นอยู่
เออห้อยยางรถสิเป็นทรงนี้แต่ว่าห้อยอันนั้นน่ะ
นี่ห้อยยางรถนี่
ห้อยหยัง
เห็นบ่ ห้อยยางรถมันสิเป็นจังซี่เห็นบ่
อันนี้ห้อยยางรถ
มันสิเป็นจังซี่
ที่เข้ามา
นี่มันสิเป็นเวียนๆจังซี่ยืนห้อยแล้วน่ะมันสิกลมจังซี่เห็นบ่น่ะ สิกลมจังซี่ล่ะห้อยแล้วน่ะ สิกลมๆจังซี่เบิดเลยนี่เห็นบ่นี่เบิ่งเห็นบ่เห็นบ่นี่เบิ่งมันสิห้อยอีหยังมาเจ้าว่าเอาเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เขาดิบเขาดิบ
ห้อยเราสิเป็นกลม สิเป็นกลมจังซี่แหละบ่มีผู้ใดมาดิดมาดัดอิหยังเว้ย มาเด็ดหามันหยังสิมาห้อยหน่อยปานนี้เจ้าเห็นบ่นี่เนี่ย
เออมันจะมีห้อยกลมๆผสมกับห้อยรถ
เออสิผสมกับห้อยรถนี่เห็นบ่
คุณน่ะห้อยกลมๆ
เออห้อยกลมๆว่านเห็นหลายเด้มื้อนี้ฝนตกยามมื้อแลงมาขึ้นมาได้เบิ่ง
แม่ลองเฮ็ดดูเป็นบ่บ่เป็น
ว่ามันบ่เป็นแล้ว
เอา
เห็นบ่
ลองเฮ็ดดู
เป็นบ่
บ่เป็น
เออ แล้วบัดนี้ห้อยน่ะเบิ่งดูเบิ่งน่ะแม่นบ่นี่
แล้วไปเบิ่งหม้องนี้ทางนี้
เอาลงไปเฮ็ดรถ เฮ็ดรถไป จะบ่สิมื่นตาย แต่เจ้าสิมื่นล่ะแม่ใหญ่เฮ้ย เห็นบ่ห้อยรถก็เป็นห้อยรถอยู่นี่จะเห็นบ่ บัดนี้ห้อยกลมๆอยู่นั่นมองนึงแล้วไปเล่นอยู่หั่นน่ะ แล้วไปเล่นอยู่บวกกันกับบวกนี่
เพิ่นสะออนน้ำติ
เพิ่นจะอ่อนน้ำห้อยเรามาเล่น
เอามันก็บ่มีขี้ไคลเด้ล่ะเวลาย่างนี่
บ่ มีหยัง
เอาแต่ห้อยรถคือเป็นวะแต่ว่าห้อยย่างคือบ่เป็น
ห้อยรถกันแต่สมัยก่อนคุณ
ห้อยรถสมัยตำรวจมาพุ่นนะ
แต่สมัยตำรวจมาพุ่นน่ะ อันนี้มันห้อยใหม่ๆอยู่ มันห้อยเก่าได้นี่เนี่ยว่านี่เรามาเล่นเบิ่งนี่ไงเขาย่างมาเบิ่งอยู่หมู่เช้าหมู่บ้านนี่พ่อแม่นั่นก็ย่างมาเบิ่งบ้านเขาย่างมาเบิ่งเขาก็เห็นสองสามห้อยบัดนี้หมู่เช้ามามันแห้งมาเนาะ เนี่ย บางหันกับแม่ได้วางซื้อนั่นกับแม่นหั่นมันน้ำขึ้นมานี่มันเต็มมาหมดในยามฝนตกเจ้าขึ้นมาเบิ่งแล้วบ่เชื่อข่อยไปตะเล่นดีคือหยัง
เฮ็ดสระว่ายน้ำ
ไปตะเล่นน้ำดีคือหยังเด้ฝนตกมาทางเทิงเนี่ย แต่พ่อใหญ่น่ะแล้วมานี่ห้อยรถนี่ก็เบิ่งในนี่ห้อยรถมันสิเป็นจังซี่จังซี่จังซี่แล้วว่าเห็นบ่นี่เขาออกมานี่ห้อยรถมันสิเป็นจังซี่น่ะเบิ่ง
นี่บ่
เออนี่ห้อยแล้วเล่นเห็นบ่นี่นี่เบิ่งนี่ ห้อยแล้วเล่นแล้วสิเป็นจังซี่ สิเป็นโป้งมงโก้งรถดอกเราเล่นน่ะน่ะ เห็นบ่ สิห้อยรถใส่มาดินจ้ะว่าเอ๋อ ห้อยรถใส่ เวลาเขาจอดรถนี่มันก็สิเป็นจังซี่แม่นบ่ล่ะนี่เห็นบ่นั่นนั่นกลมๆแล้วสิไปแจมกับห้อยรถเลยเด้ เนี่ยเห็นบ่นี่จะเป็นกลมๆใช่ไหมคุณเห็นบ่เนี่ย
อืม
เห็นบ่ คนหมู่บ้านคนที่คนลุกโอ้ยขวดหัวเราตั้งขึ้นมาหมด พอจะไปนู่นก็พอยังช่วยเดี๋ยวคนขี้ลูกใส่กันเนาะ
คนมีเส้น
ว่านี่ เนี่ยเพิ่นว่าอันนี้นี่ห้อยรถเห็นบ่นี่นี่เบิ่งนี่ห้อยรถนี่นี่เป็นห้อยแล้วเล่นเห็นบ่เนี่ย นั่นนั่นเห็นบ่นี่มองตีนเจ้าน่ะเห็นบ่ ห้อยเล่นเห็นบ่ นี่เบิ่งห้อยรถก็จะเป็นจังซี่วะฮะ
ยางรถมันบ่คือกันเด้แต่ละรุ่น
ยาง ดอกยางแบบนี้มันมีอยู่บ่
มีแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ
เออ
ดอกยางรถมันบ่คือกัน
ดอกยางเขาหูอยู่ว่าดอกยางมันคือกันแต่ว่ามันเป็นวงนี่เป็นวงนี่เขาหูเลยว่า
เขาเจ้าหมุนล้อมันหรือเปล่า
บ่ สิมาหมุนลอยอย่างมันสิมาหมุนได้ละเบือง เอาเจ้าว่า หมุนล้อหายังสิหมุนได้ รถจอดแล้วจอดแล้วไปจอดลงรู้แล้วหมุนรู้มันหมุนได้บ่
เดี๋ยวสิให้เกมลองจอด ลองหมุนเบิ่ง ให้เกมลองหมุนเบิ่ง
เขาหมุน มาดิเบื้องล้อรถมันจะไปสิแหละ ไงแค่นี้ก็คงไงจะมาดู
อ่า มันเป็นโค้งนิดหน่อยติ
นี่แม่เบิ่งมันเป็นหมดเลยนี่ เป็นมาหมดนี่นี่แถวนี่ เบื้องนี่นี่แถวนี่อันนี้นั่งอ้วนอ้วนมันโอ้ยโอ้ยเห็นปะ
อ้วนได้อ้วนได้
ตรงนี้แม่แค่บ้านนาฟองเนี่ย มันสิห้อยรถมาจากไสเจ้าว่าเอามันแม่นห้อยรถดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเจ้าว่ามันแม่นห้อยรถดีจริง
แต่ห้อยนั่นนะห้อยหมองหันนะชัดชัดชัดนั่น
เนี่ยเห็นบ่แล้วมันนี่มันสิบ่เด่นแถวนี้น้ำสิห้อยแถวนี้หมดเบิ่งเจ้าว่านี่เจ้าเบิ่งว่านี่เจ้าว่าห้อยรถมันเป็นห้อยรถหยังเอาข่อยว่าบ่แม่นเด้นี่หม่องทองแล้วเด้นี่
คือสิตัวน้อยแท้
เอาทอง เอ้า ก็สิมี นี่แหม ต้องทองนี่นั่นน่ะ ห้อยรถบ่แม่นดอกหั่นน่ะ บ่แม่นห้อยรถรถหยังก็บ่แม่นสิเกี่ยวจังซี่ เป็นคืองูคือหยัง
เอาไปเทียบกับห้อยยางรถยี่ห้อหยังเนาะรถตำรวจนี่
เออ เอาไปเทียบเบิ่งดูตำรวจเขาสิมีห้อยรถหลายแท้
เอาตำรวจเขามาหลายๆเนาะรอบนั้น
เบิ่งมันลบเบิดแล้ว
รถเบิดละ
ถามเฮานี่ผู้เฮามาทำความสะอาด ห้อยรถบ่มีเลย
ห้อยรถเขาเจ้าบ่มีเลยรถเบิด อ๋อมันเขาเจ้าก็มาแตะโดนแล้วเนาะ
เออบ่มีห้อยรถเลย
ฝนตกสองฝนล่ะ
เออห้อยรถแล้วบัดนี้
สองฝนสามฝนล่ะ
หลังจากตำรวจชุดนั้นมาก็บ่มีผู้ใดเข้ามา แล่นเข้ามาเขาก็แล่นตรงแล่นตรงเพราะเขาบ่มาจอด
เขาบ่เล่นติ
อือ
เขาบ่มา
เขาบ่ขึ้นมาเล่นมาหยัง
มาเบิ่งห้อยนี่อีกก่อนอยู่หม้องใดล่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ห้อยไหมบ่ ห้อยหยังวะ คือสิเป็นจั่งซี้